กรณีที่มีคนร้าย ใช้ อาวุธข้าวหลามนะครับ ใช้คำว่าข้าวหลามพอไลฟ์ทั้งสองช่องทางนะครับ ข้าวหลาม ไปก่อเหตุ ยิงกู้ภัยแล้วก็ทำให้ประชาชน แตกตื่นทั้งจังหวัดปทุมธานีเลยนะครับถึงขนาด ประกาศ ปิดโรงเรียน ที่ลาดหลุมแก้วถึง11แห่งนะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเขายังหวาดวิตกนะครับมาจาก ที่คนร้ายไปแย่ง ข้าวหลามของเจ้าหน้าที่ตำรวจและไปก่อเหตุ ยิงผู้อำนวยการโรงเรียนพระตงเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้นะครับ คนร้ายได้เข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เป็นห่วงบุตรหลานว่าไม่ให้ไปโรงเรียนเนี่ย ก็ไปได้ตามปกตินะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกฝ่ายนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ สาเหตุมาจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านทราบเหตุ นะครับนายกอนุทินทราบเหตุแล้วก็มีความวิตกกังวลเรื่องนี้นะครับ กลัวว่าคนร้าย จะเข้าไปก่อเหตุที่โรงเรียนซ้ำรอยอีกนะฮะประชาชนแตกตื่นตกใจมากนะครับแต่ด้วยความร่วมมือนะครับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ ผู้บัญชาการต๋องเนี่ยนะครับประสานไปที่ท่านคำรณวิทย์นะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างปัจจุบันท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะฮะ ก็ประสานทางนายกเทศมนตรีเพราะว่าเขารู้จักกับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ แต่ข่าวมันออกมาใหญ่โตนะฮะใหญ่โตมาก พอเข้ามอบตัวจริงๆก็ กลายเป็นว่า ไอ้หนุ่มนี่ ทะเลาะกับภรรยาจับได้ว่าภรรยานอกใจนะครับแล้วก็ทะเลาะกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับจนกระทั่ง ก่อเหตุวิวาทกันภรรยาก็ น่าจะแอบแจ้งไปที่กู้ภัย ขอความช่วยเหลือ กู้ภัยก็มาทำหน้าที่นะครับมานะครับพอมาไอ้หนุ่มนี่ก็ใช้ข้าวหลามไล่ยิงเขา แต่ไอ้หนุ่มนี่ <laughs> มันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆนะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันคงรักเมียมันมากกลัวเมียจะไม่ติดคุกด้วยนะครับมันขอ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับตำรวจบอกว่าเอ้ารายละเอียดเดี๋ยวไว้พูดกันใน กับพนักงานสอบสวนไอ้หนุ่มนี่ผมขอพูดอีกหน่อยได้ไหมครับนะครับเขาก็ให้ไมค์ไอ้หนุ่มนี่นะครับไอ้แอลเนี่ยไอ้เจ้าแอลเนี่ยว่าพูดไอ้แอลบอกว่าผมจะเล่า ข้อเท็จจริงให้ฟังนะครับข้าวหลามเขา กับแหนบบรรจุกระสุนแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนเนี่ยอยู่คนละที่ เมียเขาที่ให้การบอกว่าพี่อย่ายิงอย่ายิงเนี่ย แต่ว่าเมียเป็นคนส่งแมกกาซีนให้ ร่วมกันครับ ร่วมกันครับ เมียโดนข้อหาสนับสนุนนะครับ <laughs> เมียโดนข้อหาสนับสนุนนะครับให้ไอ้เจ้าแอลนี่ก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ <laughs> ก็ติดคุกนะครับไอ้หนุ่มนี่พยายามฆ่านี่ผมก็วิเคราะห์เอาตามประสบการณ์นะครับปกติฆ่ามาตรา288นี่มันก็โทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับพยายามฆ่าก็2 ใน 3นะฮะก็อาจจะติดสัก20 ปี15 ปีหรือ20 ปีเขารับสารภาพนะครับอาจจะติดประมาณ15 ปี15 ปีแต่เมียเนี่ยก็ ถือว่าผู้สนับสนุนไอแอลเพราะเป็นคนส่งแมกกาซีนให้ไอแอลบรรจุข้าวหลามแล้วก็ไล่ยิงเขานะครับเมียไอแอลก็น่าจะติดคุกสัก 7-8 ปีนะครับ <laughs> นะครับติดคุก 7-8 ปีแม่ไอแอลนี่มันคงรักเมียมันนะครับ <laughs> มันคงจะรักเมียมันนะครับกลัวว่าถ้าตัวเองอยู่ในคุกแล้วเดี๋ยวเมียอยู่ข้างนอกก็จะไปมีคนอื่นนะครับเพราะนั้นก็ เอาเข้าคุกซะด้วยกันส่วนข้อเท็จจริงรายละเอียดในคดีเนี่ยจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะครับแต่จากคำให้การซัดทอดของนายแอลผู้ต้องหาเนี่ยมันก็จะทำให้ภรรยาเขาเนี่ยได้รับโทษจำคุกไปด้วย <laughs> แม่มึง มาถืออุดมคติว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ <laughs> มันก็นักเลงดีนะครับก็ขอบคุณพี่แจ๊ดนะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ผู้กระจ่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนายกเทศมนตรีนะครับท่านรองผู้บัญชาการนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งรองผู้บัญชาการสั่งผู้การสืบสวนสั่งผู้การปทุม สั่งผู้กำกับโอ้โหใช้ตำรวจเป็นร้อยเลย เพราะ กลัวมันจะก่อเหตุซ้ำแบบที่สงขลานะฮะก็เรียบร้อยท่านจะได้คลายความวิตกกังวลนะครับใครที่จะส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะครับแถลงข่าวไปแล้วนะครับท่านจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง มันมีเหตุผู้ใหญ่บ้านครับมีเหตุผู้ใหญ่บ้าน ฉลองตรุษจีนนะครับ เอาข้าวหลามไรเฟิลขนาด.308มาครับ แถมมาพูด บอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถเช็ค ทะเบียนอาวุธปืนทางระบบออนไลน์ของกรมการปกครองได้แล้ว ใครที่มายิงข้าวหลามโชว์ แล้วข้าวหลามนั้นไม่มีใบอนุญาตตำรวจจะเข้าค้นบ้านทำการจับกุมนะครับส่วนตัวเองเนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้อง เลยเอาข้าวหลามมาโชว์ ยิงล่อไป10 นัดมั้งครับ ขึ้นลำปุ้งปุ้งปุ้งฉลองพ่อแก่แม่แก่ ตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้าน ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง มีอำนาจหน้าที่เหมือนตำรวจในการที่จะจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตหมู่บ้านของตัวเอง แต่ว่า ความรู้ของผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเรียกผู้ใหญ่ลีนะครับผู้ใหญ่ลีนะครับชื่อจริง แกชื่ออะไรไม่รู้ ผู้ใหญ่ลี เมื่อปี 2504 เพลงผู้ใหญ่ลีเนี่ยรัฐบาลห้ามออกอากาศนะครับถือว่าเป็นเพลงที่ เสียดสีรัฐบาลนะครับรัฐบาลห้ามออกพ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีหนึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบางคนไม่ได้จบ นิติศาสตร์บางคนไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายรู้งูงูปลาปลา อาจจะยัง ไม่ได้เข้าผ่านการอบรมที่ วิไลการปกครองก็ไม่มีความรู้เลยครับแต่ว่าชาวบ้านเขาเลือกตั้ง เข้ามาจะเลือกเข้ามาด้วยกำลังแรงศรัทธาของชาวบ้านเห็นว่าเป็นคนดีหรือจะใช้เงินซื้อเสียงก็ไม่รู้ ต้องยอมรับตรงๆว่าการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมีการใช้เงินซื้อเสียงกันสูงมาก สูงกว่าสสนะครับสูงกว่าสส บางหมู่บ้านซื้อกันหัวหนึ่ง 5,000 10,000 ถึง 20,000 บาทเพราะว่ามันมีเสียงแค่200คนซื้อเสียง100คน นะครับสู้กันหนักๆเนี่ย นะครับ ซื้อกันหัวเป็นหมื่นบาทนะครับเป็นหมื่นบาท แต่ถัวเฉลี่ยก็จะซื้อกันหัวละ 5,000 บาทนี่คือผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ได้ไปเลือกคนที่ประกอบคุณงามความดีแล้วก็เลือกตั้งเข้ามาท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ผมเองเป็น อาจารย์บรรยายกับ หลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้านมา หลายครั้งนะครับเพราะว่าทางกรมการปกครองเชิญไปนะครับทางโรงเรียนปลัดอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านท่านต้องรู้กฎหมายรู้หน้าที่และอำนาจท่านนะท่านเองเนี่ยสามารถจะ มีและใช้อาวุธปืนได้นะครับถ้าท่านแต่งเครื่องแบบท่านสามารถที่จะพก อาวุธปืนประกอบเครื่องแบบเหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ในเขตหมู่บ้านของท่านนะครับท่านสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ นะครับ แต่ทำอะไรต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ การที่ท่านมีอาวุธปืนถูกต้องตามกฎหมายก็จริง แต่ว่าท่านไปก่อเหตุโดยไม่ได้มีเหตุมีคนร้ายหรือไประงับเหตุหรืออะไรเลย ยิงฉลองตรุษจีนยิงงานบวชงานแต่ง ท่านก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาแน่นอน นะครับเพราะว่าการยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ ผิดกฎหมายครับ ถ้าท่านออกมา ในป่าอยู่กลางป่าเลยไม่บริเวณนั้นไม่มีหมู่บ้านเลยไม่ใช่ทางสาธารณะก็ไม่ผิดข้อหานี้นะครับท่านก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับมีโทษทางอาญานะครับมีทั้งโทษจำและโทษปรับนะครับแต่ส่วนใหญ่ศาลท่านจะเปรียบเทียบปรับนะครับจะเปรียบเทียบปรับถ้าเกิดว่าอาวุธปืนนั้นมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะครับ จะโดนผู้บังคับบัญชาคือนายอำเภอ ดำเนินการทางวินัยด้วยนะครับดำเนินการทางวินัยด้วยนะครับ หนักสุดก็คือปลดออกไล่ออกปลดออกไปเลยนะครับ เบาสุดก็คือ ภาคทัณฑ์หรือว่ากล่าวตักเตือนนะครับว่ากล่าวตักเตือนกรณีนี้ก็ ถือว่า ผมเรียกผู้ใหญ่ลีก็แล้วกันนะครับความรู้ไม่มีแต่อวดจะรู้นะครับอวดแอคเบ่ง ไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าท่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องวางตัวให้เหมาะนะครับเวลามีเหตุมีอะไรคอยไประงับเหตุช่วยเหลือประชาชนจะดีกว่าที่จะมาแสดง แม่เวอร์ไปหน่อยนะท่านผู้ใหญ่นะก็ปรับตัวสมัยนะครับคงไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรนะฮะ คือไม่รู้นะครับไม่รู้กฎหมายนะครับไม่รู้กฎหมายเวรกรรมเวรกรรมมันก็ประกอบกับนายกไปพระราชทานเพลิงศพท่านผอ.ที่สงขลาพอดีท่านก็เลยออกมาพูด สัมภาษณ์นักข่าวที่ไปจ่อไมค์ถามท่านว่า ตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจนปัจจุบันท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ท่านไม่เคยอนุญาตให้ใครพกพาอาวุธปืน ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับคือป.12 ชาวบ้านทั่วไปเข้าใจว่าป.12 พกไม่ได้พกไม่ได้ทั่วประเทศ เว้นแต่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปราม หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง จะเป็นนักการเมือง จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ช่างนะครับยิ่งในจังหวัดด้วยนะครับ ตั้งแต่นายกอบจ.สจ.นายกเทศบาลนายกเทศมนตรี อบต.สท.พกไม่ได้เลยครับใครพกเนี่ยผิดหมด ใช้คำว่าผิดแต่ท่านนายกท่านพูด ว่า ถึงจะมีใบอนุญาตป.4 ถูกต้องแต่ถ้าพกไปเนี่ยถือว่าผิดหมดแต่ท่านนายกท่านพูดว่าที่มีใบอนุญาตนะเถื่อนหมดคนก็ตกใจกันทั่วประเทศเลยครับผมก็มาอธิบายเพิ่มให้ฟังนะครับว่า ท่านหมายความถึงท่านสั่งไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ให้นายทะเบียน คือท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกใบป.12 ให้ใครเพราะนั้นใครพกเนี่ยถือว่าผิดหมดเว้นแต่ เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปราบปรามนะครับท่านเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าใครที่มีปืนถูกต้องแล้วมีป.4 แล้วนะครับ เป็นเถื่อนหมดไม่ใช่ครับพูดถึงกรณีพกพานะครับเพราะฉะนั้นพกพาไม่ได้ไม่ว่าจะติดตามนักการเมืองติดตามสสติดตามรัฐมนตรีพกไม่ได้เหมือนกันครับ พกไม่ได้เหมือนกันครับ กฎหมายบังคับเท่าเทียมกันนะครับเว้นแต่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปราม ทหารตำรวจศุลกากรสรรพสามิตป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยาน กำนันผู้ใหญ่บ้านก็พกได้ในเขตหมู่บ้านกำนันก็ในเขตตำบลสารวัตรกำนันก็ในเขตตำบลนะครับนายอำเภอปลัดอำเภอ อส ก็ได้นะครับอสก็ได้นะครับหรือกรณีอพปลทสปชที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ อันนั้น เขาจะใช้ปืนของทางราชการของกรมการปกครองนะครับลูกซอง5นัดนะครับบางคนก็มีอาวุธปืนสั้นส่วนตัว เขาพกไปเจตนาเขาดีเจตนาดีเพื่อจะรักษาความสงบในหมู่บ้านป้องกันชายแดนนะครับที่มันปะทะกับเขมรอยู่อะไรอยู่อย่างนี้นะครับ ตำรวจก็จะใช้หลักการอนุโลม หลักการอนุโลมนะครับหลักการอนุโลม ท่านเข้าใจคำว่าอนุโลมไหมครับอนุโลมคือไม่ถูกตามกฎหมายครับไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับไม่มีกฎหมายรองรับหรอกครับ แต่ว่าตำรวจอนุโลมกันถือว่าเข้ามาทำคุณงามความดีเพื่อประเทศชาติมาดูแลชุมชนมาดูแลพี่น้องประชาชนแต่ ถ้าเป็นลูกซอง5นัดของทางราชการที่อพปลทสปชเบิกมาอันนั้นเขามีสิทธิ์นะครับเขามีสิทธิ์พกนะครับเขามีสิทธิ์พกนะครับ บ้านเราก็ใช้หลักการอนุโลมนะครับอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งที่เราใช้หลักการอนุโลมคือเสื้อเกราะกันกระสุน เสื้อเกราะที่ทสปชอพปลอสทหารตำรวจใส่เนี่ย ถ้าไม่ใช่ของทางราชการถ้าไม่ใช่เสื้อเกราะของทางราชการผิดกฎหมายหมดครับถือว่ามียุทธภัณฑ์หวงห้ามไว้ในครอบครอง ถ้าถูกจับกุมดำเนินคดี มีโทษจำคุกนะครับ